โรงเรียนเทศบาล 2 วัดพระทรง สุทธิวิเทศอุปถัมภ์ ตั้งอยู่เลขที่ 187/1 ถนนมาตยาวงศ์ ตำบลท่าราบ อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรี เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีพื้นที่ 2 ไร่ 1 งาน 50 ตารางวา จำนวนพื้นที่สนาม 1 ไร่ 2 งาน จำนวนอาคารเรียน 3 หลัง โดยจัดแบ่งดังนี้ อาคารหลังที่ 1 เป็นอาคารสำหรับนักเรียนระดับประถมศึกษาปีที่ 4-6 และห้องสำนักงาน อาคารหลังที่ 2 เป็นอาคารสำหรับนักเรียนอนุบาลและนักเรียนระดับประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 อาคารหลังที่ 3 เชื่อมติดอาคารที่ 1 ซึ่งเป็นอาคารสำหรับนักเรียนระดับมัธยมศึกษาและห้องสมุด ตราสัญลักษณ์ประจำโรงเรียน เป็นรูปพระปรางค์ 5 ยอด อยู่ในวงกลม โดยรอบวงกลมเป็นชื่อของโรงเรียนเทศบาล 2 วัดพระทรง สุทธิวิเทศอุปถัมภ์ วิสัยทัศน์ของโรงเรียน คุณธรรมนำใจ ก้าวไกลวิชาการ ประสานชุมชน ปรัชญาของโรงเรียน วิชาการก้าวหน้า การกีฬากล้าแกร่ง คุณธรรมเข้มแข็ง ร่วมแรงชุมชน คำขวัญประจำโรงเรียน วินัยดี มีวิชา กีฬาเด่น เป็นโรงเรียนของชุมชน สีประจำโรงเรียนได้แก่สีแดงและสีดำ สีแดงหมายถึงความดีงาม สีดำหมายถึงความตั้งใจใฝ่ศึกษา ดอกไม้ประจำโรงเรียนได้แก่ ดอกลีลาวดีสีแดง บุคลากรของโรงเรียนประกอบด้วย รักษาการตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา นายสุทิน พรหมศรี
รองผู้อำนวยการสถานศึกษา นายเสน่ห์ ซื่อตรง
จำนวนคุณครูผู้สอนในกลุ่มสาระต่างๆ 23 คน จำนวนบุคลากรสนับสนุนทางการศึกษา 4 คน จำนวนนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 234 คน นักเรียนส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในชุมชนแออัด บริเวณใกล้เคียงโดยรอบเป็นตลาดเทศบาลและวัดต่างๆ อาชีพหลักของผู้คนในชุมชนคืออาชีพค้าขาย ทำขนมหวาน และรับจ้างทั่วไป ส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ ประเพณีและศิลปวัฒนธรรมประจำท้องถิ่นที่เป็นที่รู้จัก คือละครชาตรี และงานปูนปั้น